มาจ้าพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะพีพีนะคะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศท่าเรือของเกาะพีพีจ้า สิบอกว่าน้ำทะเลใสมาก มาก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  ใสจนว่าเห็นโตปลา ปลาน้อยปลาใหญ่เห็นเบิดซุปลาจ้า ที่เห็นจอดเรียงกันสายหลายอยู่นี่ก็เรือหางยาวนำเที่ยวเบิดเลยเด้จ้า นั่นน่ะ เดี๋ยวสิหาว่าบ่มีหลักฐานพี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง น้ำมันใสส่ำใด เบิ่งฝูงปลา อันนี้นี่แค่ส่วนหนึ่งเด้นี่ ที่จริงนี่หลายกว่านี้อีก หลายแบบหลายคักหลายแน่แฮงแหม เห็นจั่งซี้แล้วก็เป็นตาเอาแหมาดึกหว่านไปเฮ็ดปลาแดกเนาะ คือสิเป็นตาแซ่บฮ้าย <laughs> นี่ก็สิเป็นบรรยากาศมาจากโรงแรมที่เราจะพักกันคืนนี้ค่ะ พอเราเดินขึ้นมาตรงบันไดเราก็จะเห็นวิวสวยจึ้งอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเรานะคะ ห้องนี้ลุงก็ซื้อไปในแพ็กเกจทัวร์ที่ลุงติดต่อมาจากบริษัท Ago Travel ค่ะ ซึ่งราคาค่าห้องแล้วก็รวมอันแพ็กเกจเรือหางยาวดำน้ำ พร้อมทั้งเรือเฟอร์รี่ไปกลับอันภูเก็ต โอ้ บ่แม่น เออ ภูเก็ตนั่นละ ภูเก็ตเกาะพีพีด้วย ทั้งหมดอยู่ที่คนละ 4,590 บาท สำหรับ 3 วัน โอ้ บ่แม่น 4 คืน โอ้ บ่แม่น 4 วัน 3 คืน โอ้ย จั่งซี้ตั๊ว บ่ได้พากย์โดน มันก็เลยลืมข้อมูลไปซ้ำ เอาเป็นว่าก็ตามนั้นแหละจ้า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องน้ำ ภายในห้องนอน นี่อย่างเนาะก็มีครบครันเด้ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆห้องก็จะประมาณอย่างที่ทุกคนเห็นนี่เลยค่ะ เตียงนอนก็นุ่มสบาย แล้วก็ห้องก็กว้างขวางระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียว กะสิรวมอาหารเช้าพร้อมนำเด้อจ้า ส่วนนี้ก็สิเป็นบรรยากาศชายหาดหน้าที่พักของเฮาจ้า เป็นจั่งใดแน่ สวยจึ้งแฮงบ่ ภูเขา ชายหาด ทะเล คือแบบมันองค์ประกอบมันครบถ้วนมาก มากจริงๆ บ่แปลกใจเลยจ้าว่าเป็นหยังเกาะพีพีนี่ค่อยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติ คือแบบว่าสำหรับลุงนะ อันนี้มุมมองของลุงเอง มันแบบว่าเดินทางง่าย แล้วมันมีครบทุกอย่าง แล้วบรรยากาศมันก็ให้จั่งซี้แหมจ้า มีธรรมชาติ มีเมือง ก็คือแบบว่าถ้าผู้ใดอยากแบบไปเดินเล่นช้อปปิ้ง ก็มีหม่องให้เดินเล่นช้อปปิ้ง ผู้ใดอยากชื่นชมธรรมชาติ ก็มีธรรมชาติให้ชื่นชมจั่งซี้แหม คือมาที่เดียวครบถ้วน เอาเป็นว่าลุงแนะนำว่าทุกคนต้องมานะคะ เกาะพีพี จดใส่ลิสต์ไว้เลยค่ะว่าสถานที่ที่ต้องมาของประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยวบ่ว่าสถานที่ใดก็ตามจ้า ในความรู้สึกลุงนี่ ต่อให้เขาเจ้าว่างามปานใดก็ซ่าง มันสู้เฮามาเห็นเองบ่ได้ดอกจ้า ดังนั้นทุกคนต้องมานะคะ เกาะพีพี สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า เอาไว้มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ มารอเบิ่งว่าลุงสิพาทุกคนไปไส อย่าลืมกลับมาชมกันนะคะ